วันนี้หนูจะมาเขียนการบ้านค่ะ หนึ่งสองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ตอนสิบ
ได้เท่าไหร่ลูก
ตอนสิบเอ็ด
บ้า
เออเก่งมาก
งเก่งมากแบบ
หนึ
อ่ะข้อสอง
นี้แหละ
่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
โอ้เก่ง
สิบ
อืมได้เท่าไหร่คะ
มาก
ได้สิบ
ค่ะเก่งมาก
อืม อืมได้ได้
เป็นอะไร
อะไรลูก
อ่าทำท
ได้สิบตอบสิบ หนึ่ง สอง สาม
สามบวก
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า
ำได้เท่าไหร่
สามบวกหกได้เท่าไหร่คะ
ได้เก้า
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อืมเก่งจังเลย
หนึ่ งสองสามสี่ห้า หกได้หก
อืม
เสร็จแล้
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
ว
อืม ไหนทำทำข้อไหนต่อหมดได้ยังคะ
ถูก หมดแล้
หมดหมดไม่ใช่
ว
เออ
หมด
หนูได้การบ้านใหม่นะคะเพราะว่าวันนั้นหนูทำขาดนะคะก็เลยได้การบ้านสวยๆลายดอกไม้
ค่ะเก่งมากเลย
ลายประเทศไทย ประเทศไท
วันนี้วันอะไร
ย วัน
วันอะไรคะวันนี้
วันอะไรแม่ถามหนู
วันอะไรนักเรียนไปโรงเรียนรู้จักเปล่า วันศุกร์
วันศุกร์
ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร
ว้า
Friday
Friday Eve
Friday
Friday Eve
Friday
Friday
โอเค
Eve
วันศุกร์
นี
พรุ่งนี้วันอะไร
่ ไหน
พรุ่งนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
Tomorrow tomorrow พรุ่งนี้วันอะไร
วันศุกร์กันนี้เหรอ นี่เหรอ นี่วันศุกร์เหรอ
พรุ่งนี้วันอะไร
นี่
พรุ่งนี้วันอะไร
วันศุกร์
พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ tomorrow พรุ่งนี้
มาโล
พรุ่งนี้วันอะไร
มาโล
วันไม่ใช่ tomorrow อะไร พรุ่งนี้ วันเสาร์ Saturday พูดตาม Saturday
วันเสา ร์